สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเฉลยนะครับวิธีการทำกำไรในตลาด binary option นะครับคนที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่มีความรู้ในตลาดนี้เลยนะกดตามสัญญาณยังไงแบบโง่ๆให้ได้กำไรนั้นเราไปดูวิธีการกันเลยครับ กราบสวัสดีครับผมชาญ AP Techlife เช่นเดิมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาเฉลยวิธีการนะครับที่จะทำกำไรในตลาด binary option สำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่มีความรู้ในด้าน binary option เลยนะครับเราจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะครับโดยใช้สัญญาณนะครับที่ได้มาฟรีๆนะฮะแต่การที่เราจะใช้สัญญาณได้ถูกต้องนั้นนะครับเราจะต้องมีเครื่องมือที่จะช่วยคัดกรองสัญญาณนะเพื่อให้มันแม่นยำมากขึ้นนะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนั้นติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ
ก่อนที่จะไปชมคลิปกันเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง AP Techlife ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ สามารถที่จะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เพื่อที่สมัครโบรก 8x Trade เพื่อที่จะรับบัญชี demo นะครับ 10,000 เหรียญเพื่อทำการฝึกฝนทำการเทรดได้เลยนะครับ
เมื่อเพื่อนๆนะครับสมัครเข้ามาแล้วนะฮะหน้าตาของตัว Broker 8xtrade ที่เราใช้อยู่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นกราฟเปล่าๆอย่างนี้เลยซึ่งเบื้องต้นในการเซตเนี่ยให้เรามาที่ประเภทกราฟตรงนี้นะครับแล้วก็เซตเป็นแท่งเทียนเราก็จะได้แท่งเทียนสีแดงแล้วก็สีเขียวแบบนี้นั่นเองซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นกราฟที่สากลพอสมควรในการจะนำมาเทรดนะซึ่งมันเข้าใจง่ายมีสีชัดเจนนะครับว่าเขียวหรือแดงขึ้นหรือลงนะฮะต่อมานะครับเราจะใช้แท่งเทียนแบบ1นาทีนะครับตอนนี้ในกราฟเนี่ยมันเป็นแท่งเทียนแบบ5วินาทีนะครับซึ่งมันเร็วไปเราจะไม่ใช้นะครับเราจะใช้แบบ1นาทีให้เรามาเลือก1นาทีตรงนี้แล้วตรงเนี้ยถ้ามันติ๊กอยู่นะให้เราเอาออกนะครับปรับขนาดอัตโนมัติเนี่ย นะกดเลือก1นาทีนะครับเพราะถ้าเกิดเราไม่เอาออกเนี่ยมันจะเวลาเรายืดหดเนี่ยตัวแท่งเทียนมันจะขยับตามเวลาซึ่งมันจะผิดต่อมาเมื่อเราเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะใช้สัญญาณคู่กับตัวนี้ได้ทันทีตัวโบรกแต่ถ้าเกิดว่าเรายังเป็นมือใหม่อยู่นั้นผมจะมีเครื่องมือในการช่วยตัดสินใจในการคัดเลือกสัญญาณอีกทีว่าเราจะเข้าเทรดคู่ไหนหรือว่าเราจะไม่เข้าเทรดคู่ไหนนั่นเองนะครับวิธีการตั้งค่าของ indicator อยู่2อย่างนะครับที่ผมจะใช้นะคืออันที่1นะครับเราจะใช้ตัว Parabolic SAR วิธีการเซตทำอย่างนี้เลยครับมาที่ตัวชี้วัดไปที่ยอดนิยมลงมาข้างล่างครับ Parabolic SAR ตัวนี้นะฮะเราจะปรับเป็น 0.12 นะพิมพ์เอาหรือว่าจะบวกขึ้นไปก็ได้ก็จะได้เป็น 0.12 อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วข้างล่างเราจะไม่เปลี่ยนอะไรก็จะเป็นค่า default เลยกดเลือกใช้เลยเมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับตัว Parabolic SAR ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเม็ดไข่ปลาแบบนี้นั่นเองนะฮะเม็ดไข่ปลาตัวนี้ก็คือมันจะบอกเทรนนะถ้าเม็ดอยู่ข้างล่างคือเทรนจะขึ้นถ้าเม็ดอยู่ข้างบนคือเทรนมันลงนะตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราจะเอาไว้ช่วยในการเข้าเทรดได้เหมือนกันเราจะใส่อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า EMA 25 นะวิธีการเซต EMA 25 เราทำอย่างนี้นะครับกดที่ตัวชี้วัด มาที่ moving average ก็มาที่เส้นค่าเฉลี่ยนะฮะ ตรงนี้เราจะปรับเป็น 25 ตรงนี้เราเลือกเป็น EMA แล้วเราจะปรับสีก็ได้นะ เอาที่สะดวกเลย ผมปรับเป็นสีม่วง แล้วก็ตัวขนาดก็เอาเป็นสักขนาดกลางก็ได้นะครับ ให้มันใหญ่หน่อยจะได้ชัดเจน กดเลือกใช้ครับ คราวนี้เราจะได้2 indicator ในการเอามาประกอบในการเข้าเทรดในการคัดกรองนะ มันจะช่วยให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาตัวเส้น EMA 25 นะฮะ กราฟมันอยู่ด้านล่างเราจะเทรดลงในเทรนลงนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ด้านบนของเส้น EMA 25 เราจะเทรดขึ้น เพื่อที่จะไม่สวนเทรนเป็นการเทรดขึ้นนั่นเอง ตัว EMA 25 เนี่ยมันจะไหลขึ้นตามเทรนเลยนะ เราจะเห็นว่ามันจะไหลไปอย่างนี้นะ ไม่ขึ้นก็ลงนะทำให้เราเข้าใจว่ามันจะไปทางไหนนะครับ วิเคราะห์ออกมา เดี๋ยวเราจะเปิดสัญญาณ Sigzy นะครับ Predator 1 นาทีตัวนี้เป็นสัญญาณที่แจกฟรีนะครับ เพื่อที่จะเอามาเทรดกับตัวนี้ แล้วก็แนะนำวิธีการคัดกรองสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีสัญญาณสามารถที่จะสมัครโบรกตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเสร็จแล้วทักแอดมินในกลุ่มในสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ เพื่อที่จะรับสิทธิ์ใช้สัญญาณฟรี 1 นาที เงื่อนไขไม่มีอะไรมากเพียงสมัครโบรกเช็ค ID เรียบร้อย แล้วก็ทำการฝากเงิน 1,500 บาท คุณจะได้รับสัญญาณตัวนี้ฟรี แล้วก็ยังได้สิทธิ์ในการเข้าไปเรียนนะครับ 20 กว่ารอบต่ออาทิตย์นะครับ รับรองเรียนกันจุกๆแน่นอน มูลค่าคอร์สในการเรียนเนี่ยมูลค่าเป็นแสนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีโค้ชมากกว่า 10 ท่านในการนำเสนอในการสอนของคุณนะ ต่อมาเมื่อเราเซตเสร็จทุกอย่างแล้ว เราเปิดสัญญาณกันดีกว่านะ อันนี้นะครับผมเปิดสัญญาณไว้แล้ว สัญญาณเราก็สามารถยืดหดอย่างนี้ได้ เปิด 2 จออย่างนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าง่ายๆ แล้วก็ดูง่ายๆเลย ต่อมาเดี๋ยวขอเปิดเสียงนิดนึงนะฮะ สัญญาณเปิดเสียงได้ปิดเสียงได้นะ เวลาเราเปิดเสียงเราก็จะได้ยินเวลาเราไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้สัญญาณเราก็เปิดตามคู่เงินเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิด GJ หน่อย วิธีการดูครับ GJ ก็คือคู่เงินนะฮะปอนด์กับเยนนะฮะ เราเลือกที่ดิจิตอลตัวนี้นะ แล้วเราก็มาที่เดี๋ยวก่อน EU มีสัญญาณเดี๋ยวผมขอไปดูที่ EU ก่อน ดิจิตอลแล้วเลือก EU นะครับ นี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมปรับตรงนี้เป็น 1 นาทีก่อน มันเด้งไป 30 วินะ EU 1 นาที อ้าวสัญญาณไม่มีแล้วนะ อ้าวงั้นเราก็ผ่านไป วิธีการเรียกของคู่เงินต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้เรียกว่า EUR USD เราจะเรียกย่อๆว่า EU นะ ส่วน GBP USD เราจะเรียกว่า GU ส่วน GBP JPY เราจะเรียกว่า GJ นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดในการเรียกของคู่เงิน ก็อย่างคู่นี้ GBP JPY คือเงินปอนด์กับเงินเยน อันนี้คือเงินปอนด์กับเงิน US อันนี้คือเงินยูโรกับเงิน USD สหรัฐนั่นเองนะฮะ ต่อมาคราวนี้เราจะรอสัญญาณมาก่อนนะ แล้วเราจะดูว่ามันน่าเทรดหรือเปล่านะตอนนี้มีคู่ EG มา เดี๋ยวเราขอเปิดก่อน EG นะครับ มันอยู่ข้างล่างเส้นหรือเปล่า ตอนนี้ถือว่าอยู่ข้างล่างเส้นนะ อยู่ข้างล่างเส้น EMA 25 แล้วก็เป็นขาลงด้วย หรือเราจะกดเทรดลงกันนะครับโดยที่ถ้ามันปิดเป็นแท่งเต็มๆลงมาหน่อยเนี่ยผมจะกดลงนะครับตามสัญญาณ วิธีการกดเนี่ยเราจะรอมันเหลือ 2 วิแล้วเราก็จะกดลงนะครับเนี่ยมันจะมีปุ่มกดขึ้นกับกดลงอย่างนี้ขั้นแรกเราต้องใส่เงินที่เราจะใส่นะครับใส่เรียบร้อยเราตั้งเวลาครับเราเทรด1นาทีแล้วก็เลือกอันที่มันน้อยที่สุดเลยก็จะเป็น1นาทีแล้วดังนั้นตอนนี้เรารออย่างเดียวรอให้มันมาปิดเต็มๆอย่างนี้ได้นะครับตอนนี้มันอยู่ใต้เส้น EMA 25 แล้วก็กินเม็ด Parabolic SAR ด้วยแสดงว่ามีโอกาสที่จะลงเพราะว่ามันเทรนมันกลับแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะรอนะครับ 4 3 2 1 กดลงนะครับนี่เลยนะครับตาม step เลยเราจะกดลงตามไปนะฮะตอนนี้เม็ด Parabolic SAR ย้ายมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับบ่งบอกว่ามีโอกาสที่มันจะลงนะและดูจากแนวรับนะตรงนี้มันยังอยู่ข้างล่างอยู่ก็ยังมีโอกาสที่มันจะลงไปถึงแนวรับนะครับระบบของการเทรด Sigzy เนี่ยเราจะเทรดกัน3ไม้นะครับเมื่อไม้แรกสมมติเราไม่ชนะเราก็จะทบไม้เป็นไม้2ถ้าไม้2ไม่ชนะเราทบไม้3นะฮะถ้าเกิดว่าไม้3เราไม่ชนะเราก็จะปล่อย loss ไปนะฮะถือว่า loss ไปเลยนะครับเราจะไม่เทรดไม้4ไม้5ไม้6นะเพราะว่ามันจะไม่มี limit ในการเทรดเป็นอันตรายมากตอนนี้สัญญาณมันขึ้นไปแล้วเราจะทำการเทรดลงอีกไม้หนึ่ง 4 3โอเคผมกดลงตามระบบไปแล้วนะตอนนี้รอลุ้นแล้วนะฮะว่ามันจะ win หรือเปล่า ตอนนี้มันเริ่มลงไปแล้วนะครับเริ่มลงไปแล้วนะครับเพราะว่าเราเทรดตามระบบแล้วก็ตอนนี้ไม่สวนเทรนด้วยนะครับเราไปดูดีกว่าว่าเราจะ win หรือเปล่า 3 2 1 0 เย้นะครับ win เรียบร้อยครับ win เรียบร้อยนะครับเราได้ไปแล้วครับไม้แรกนะครับไม้แรกเลยสวยๆเลยนะครับหลักการของมันคือเทรดตามเทรนนะครับไม่สวนเทรนเราจะ follow อย่างเดียวเพราะว่าตัวสัญญาณ Predator ตัวนี้ออกแบบมาให้เป็นการเทรดแบบ follow trend นะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ตัว EMA 25 เป็นตัวตัดสินนะครับว่าเรามันอยู่โซนล่างหรืออยู่โซนบนถ้าอยู่โซนบนเราจะเทรดขึ้นอยู่โซนล่างเราเทรดลงเราจะไม่สวนเทรนนั่นเองมันก็เลยจะเป็นตัวคัดกรองที่ทำให้เราสามารถเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองตอนนี้เราก็รอสัญญาณกันก่อนนะแล้วก็ดูว่าคู่ไหนมันน่าสนใจบ้างนะครับ ต้องบอกว่าอาชีพในการเทรดเนี่ยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะฮะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังคิดว่าอยากจะหาอาชีพเสริมนะครับถ้ายังมีอาชีพงานประจำอยู่คุณก็สามารถเอาตรงนี้มาช่วยเทรดได้โดยที่อาจจะต้องไม่ต้องออกจากงานประจำก่อนก็ได้แล้วก็มาเทรดตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวนะครับประสบการณ์แล้วก็หากำไรจากมันให้ได้ก่อนให้มันคงที่ให้เราเทรดสามารถทำกำไรได้เป็นประจำเนี่ยเราค่อยว่าอีกทีว่าเราออกจากงานหรือว่าเราจะมาเป็น full time trader ก็ได้นะซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ต้องอาศัยการฝึกฝนนะใช้เทคนิคดีๆในการเข้านะครับ GJ มีสัญญาณมาดูซิว่าน่าเข้าหรือเปล่าจากทรงดูจะเหมือนกับจะสวยนะถ้ามันยังไม่ทะลุเส้น EMA 25 อันนี้เราจะไม่กดนะครับเนี่ยเห็นไหมทะลุแล้วลงแล้วถ้าเราไม่เทรดอย่างเงี้ยถือว่าเราจะเสี่ยงน้อยนะถ้าเกิดว่าคุณสนใจที่จะเข้ามาศึกษาเรียนฟรีสามารถที่จะสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ได้เลยแล้วก็เปิดบัญชี 8xtrade นะครับใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็ทักแอดมินสอบถามได้เลยนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างเมื่อคุณสมัครเสร็จแล้วนะฮะ ID ผ่านคุณก็ทำการฝากเงินแค่ 1,500 บาท โดยที่จำนวนเงิน 1,500 บาทเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเทรดจริงก็ได้ คุณสามารถเปิด demo บัญชีทดลองเพื่อมาเทรดจนคล่องก่อนแล้วค่อยใช้เงินจริงเทรดก็ได้นะครับ ตรงนี้ทางเราไม่ได้บังคับอะไรนะครับ แต่เมื่อคุณฝากตามกฎเรียบร้อย คุณจะสามารถใช้สัญญาณตัวนี้ได้ฟรีนะครับ แล้วคุณก็ยังสามารถเข้าไปในคอร์สการเรียนรู้ของเรานะครับ มีไลฟ์เทรด 20 กว่ารอบต่ออาทิตย์ มีโค้ชสอน 10 กว่าคนต่ออาทิตย์นะทำให้คุณเนี่ยมีเทคนิคหลากหลายในการเข้าครับรับรองต้องมีสักวิธีหนึ่งที่คุณชื่นชอบแน่นอน ถ้าคุณเป็นมือใหม่แล้วก็สนใจทำตามขั้นตอนที่แจ้งไปได้เลย เข้ามาเรียนรู้กับเราสำหรับคลิปนี้นะครับเอาแค่นี้กันไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆอีกนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับเทรดแบบโง่ๆแบบนี้เราก็สามารถทำกำไรได้เพียงเรารู้ trick นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย
I never really know what's going on. And